อ๋อ ครับ
เม็ดที่สิบนี่กินนี่แหละขึ้นขึ้นขึ้นเม็ดที่สิบเนี่ย
โอ้ลูกสาวกินเม็ดที่เก้า
ขึ้นเลย อ่าแรกนี่แหละ
ดีแห้ง
ครับ
แบบว่าแนมเห็น
แมน
โอ้สุดยอดดีๆเนาะครับเนาะ ออกุตาตัวบำรุงสายตาเฮานี่เพราะว่า มันเป็นสมุนไพรที่ว่า ชั้นเอกของโลกว่าท่านตัวครับ
แมน
เราใช้
ยอมรับได้ยอมรับได้
เขาเขายอมรับ
ยอมรับ
ว่าสมุนไพรนี่มันบำบัดและรักษาโรคได้อีหลีเนาะ
ครับ
ยกตัวอย่างเอกวันเนาะ
ครับครับ
อ่าไผพอเหรอหรือพ่อเฒ่ากิน แม่
ให้แม่กิน
แม่โยนไม่เท่าทีม
อ่า
โอ้
ย่างได้เฉยเลย
ย่างได้เสยแล้วโอ้สุดยอดเลยเนาะ
ครับ
ตาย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 เออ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 นี่เราถ้าดีแล้วนี่บอกต่อญาติพี่น้องหมู่พวกเขาเด้อ
ครับครับ
มันจะได้บุญครับมันจะได้บุญนะครับเอ่อคุณนากะ สมัครเป็นสมาชิกะ ในราคาให้พี่น้องเขากินนะครับ
ครับ
คุณนากะจะมีรายได้ตอบขึ้นกลับขึ้นมาในวันที่แปดถึงเก้าทุกหกทุ่มมันจะดีดเข้ามานะครับ ขอบคุณหลายๆครับคุณนาครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับ